สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเตี่ยหน่อยพาแซ่บด้วยค่ะวันนี้สิพามากินข้าวปุ้นน้ำยาไก่น้ำยากะทิที่ตีนไก่ค่ะ แซ่บๆใส่พริกผงก่อนค่ะ เติมน้ำปลาจักหน่อยก่อน เพิ่มความเข้ม จะแซ่บบ่ค่ะเป็นสีสัน ใส่เลือดหลายๆช่วยกัน มาจ้ามากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ แซ่บผักก็มีอย่างเดียวเลยค่ะผักชีลาว มาจ้ามากินนำกัน ใส่มือเนี่ย นี่แซ่บ เปิดดีๆเหรอคะขามา มันนี่ไปหาหมอไปฟังผลตรวจมาตรวจไทรอยด์ หมอบอกว่า มีไทรอยด์ตัวหนึ่งที่สูงแต่ว่ากับพันได้เป็นอันตราย เพิ่นเลยให้นัดเจาะอีกสองเดือนสองเดือนไปเจาะอีกเทื่อหนึ่ง ถ้ามันมีถ้ายังเป็นอยู่ก็สิได้เริ่มรักษาไทรอยด์เลยค่ะบัดนี้ อยู่ดีๆก็เป็น แต่ว่า คงบ่เป็นดอกนะคะอีกสองเดือนก็สิเซาอะ ไม่อยากเป็นมันบ่ได้เป็นแบบว่าไทรอยด์เป็นพิษคือคนอื่นเพิ่นเป็นเนาะ อันนี้มันเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับขาไหมคะเพิ่นเลยไปตรวจหาไทรอยด์ซื่อ อ้วนแล้วมีผลไปสู่แนวโลด แซ่บคัก อืม แผ่นขายก่อน เปื่อยดีดีอ่ะ <laughs> มากหลายแห่งขาไก่เนี่ย อืม ต้มเปื่อยๆต้มส้มเนาะค่ะเนาะ อืม ผักชียำข้าวปุ้นที่แซ่บเนาะ ไม่ทำเลยเหรอ ยำปลาทู อืม ยำข้าวปุ้นใส่ปลาทูหลายๆใส่เครื่องใส่ผักหลายๆอืมแซ่บสด เฮ็ดกินด้วยค่ะ กินแต่ข้าวปุ้น ตอนเที่ยงก็กินตำซั่ว อืม อืม ไก่ย่างย่างสุ่มตาม คุณน่ะเฮ็ดเหี้ยไหมคะเบิ่ง โอ้โตอยู่ <laughs> เอาหุ่นกับเจ้าของ ปากกะหัว กินหยังก็ซุ่มซ่าม อืม อืม มื้อนี้ไปส่งของอยู่แฟลต ทางชัน เอ้ย ทางลงชันชัน ย้านแบบว่า ล้อรถมันไปเฉี่ยวตกหลุมเห็นไหมคะ โอ้ย เสียว เลยบ่กล้าลงก็เลยไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เป็นทาง ออกกันนะ มันชันโพด รถคันใหญ่ๆเนาะ เป็นทางลงให้ของเตี้ยๆเหลียวบ่เห็นทางนะ มันก็ย้าน เสียว ขาย อั่น ชาไหมค่ะ ชาดาวอินคา ขาย อั่น ยิ่งโฆษณาขาย ขายเฟซ ขายหมู่ ขายพวกเป็นโรคเนี่ยค่ะ อืม เห็นไหมคะ ชาดาวอินคาชาไทย แบรนด์เจ้าของเอง ร้อยห้าสิบบาท กินได้เดือนหนึ่งเลยค่ะ ส่งใส่น้ำร้อนน้ำเย็นกินได้เบิด เวลาร้อนๆแล้ว ใส่น้ำแข็งกินไหมคะ แซ่บแซ่บมันรู้สึกชื่นใจไหมเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท ตกมื้อละห้าบาทเพื่อสุขภาพเจ้าของเนาะ นอนก็หลับดีดี ขับถ่ายก็สะดวกสบาย ความดันเบาหวานนี่แฮ่งดีค่ะเด้อค่ะ ผู้เฒ่าไปกินนี่โอ้เพิ่นมักหลาย ไปหาหมอ ความดันก็ลด เบาหวานก็ลด อืม ขายดีค่ะค่ะ เดือนหนึ่งอะ ขนาดเพิ่งขายเลยบ่ต่ำกว่าพันห่อ ขายปลีก ตัวแทนก็มีอยู่ คนสองคนเนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนั้นขายปลีกล้วนๆ ฝากไว้นำเด้อค่ะ ชาดาวอินคาชาไทยร้อยห้าสิบบาท อิ่มแล้วเด้อค่ะบัดนี้ สิลาแล้วเด้อค่ะบัดนี้ อิ่มกินแต่เส้นหลายมื้อเนี่ย ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ